ไปดูเหตุทะเลาะวิวาทของกลุ่มวัยรุ่นนะคะที่เกิดเขม่นกันกลางงานแต่งย่านสายไหมแล้วก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหลายรายด้วยกันค่ะ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สายไหมก็รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุยิงกันแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายโดยที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็อยู่บริเวณหน้าบ้านเลขที่ สามสิบห้าทับหนึ่งสี่หก ถนนเลียบคลองสองย่านสายไหมก็เลยมีการนำกำลังพร้อมเจ้าหน้าที่นะคะฝ่ายสืบสวนสน.สายไหมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงซึ่งที่เกิดเหตุก็อยู่บริเวณริมถนนหน้าบ้านหลังนี้นะคะซึ่งพบว่าจัดเป็นงานเลี้ยงฉลองพิธีมงคลสมรสระหว่างคู่บ่าวสาวแล้วก็เป็นการจัดเลี้ยงแบบโต๊ะจีนโดยมีผู้ร่วมงานกว่า สามสิบ คนด้วยกันซึ่งทั้งหมดก็พบว่าอยู่ในอาการแตกตื่นนะคะแล้วก็พื้นถนนตรงช่องทางซ้ายเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยนะพบรถเก๋งยี่ห้อมาสด้ารุ่นมาสด้าสองสีขาวทะเบียนยอหญิงมม้าสองแปดศูนย์สี่กรุงเทพบริเวณกระจกเนี่ยอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่ค่ะว่าประตูด้านหลังนั้นด้านหลังขวาเนี่ยนะคะจะมีรอยกระสุนปืนหนึ่งนัดแล้วก็ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็จะพบรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่น ดีแม็ก ทะเบียน ห้ากไก่ชชิง หกสามสามสอง กรุงเทพมหานครบริเวณท้ายกระบะฝั่งซ้ายก็มีรอยกระสุนเฉี่ยวถากรถไปจำนวนหนึ่งนัดด้วยกันแต่ว่าไปฉลับถูกต้นไม้ข้างทางค่ะ
ทั้งนี้นะครับในที่เกิดเหตุพบลูกกระสุนปืนจำนวนสามนัดครับเป็นปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งนัดขนาดเก้ามมจำนวนหนึ่งนัดนะครับแล้วก็ขนาดสิบเอ็ดมมหนึ่งนัดนอกจากนี้ยังพบคราบเลือดจำนวนมากแล้วก็ปืนขนาดเก้ามมแบบออโตเมติกซ่อนอยู่ใต้คราบเลือดภายในบ้านพักเลขที่ สามสิบห้าทับแปดสิบเจ็ด ห่างจากบ้านจัดงานเพียง ยี่สิบ เมตรครับทั้งนี้พบผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนครับทราบชื่อคือหนึ่งนายพุทธิพงษ์พลอยน้อยอายุ ยี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นผู้ขับพาคนร้ายมายิงนะครับก็ถูกยิงเข้าไปหกนัดบริเวณแขนทั้งสองข้างสองครับนายอนุรุตโพสีอายุ สิบเก้า ปีถูกยิงบริเวณหน้าท้องและขาครับและสามครับเด็กหญิงณัฐนิตมิดดี้ครับอายุ สิบสาม ปีถูกลูกหลงครับโดยยิงบริเวณใต้ตาด้านขวานะครับซึ่งทั้งสองคนนั้นเป็นผู้มาร่วมงานทั้งหมดซึ่งก็ถูกพลเมืองดีนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลครับจากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุนะครับก็เห็นเหตุการณ์ครับเล่าว่าช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาครับก่อนจะมีการเริ่มขบวนแห่ขันหมากเนี่ยนะฮะมีเหตุวัยรุ่นเขม่นกันกับเรื่องสถาบันการศึกษาครับเนื่องจากผู้ที่มาร่วมงานบางกลุ่มนั้นแต่งกายด้วยช็อปสถาบันศึกษาย่านปทุมธานีโอ้โหนี่
อืมเป็นโรคแพ้ช็อปกันค่ะเห็นช็อปไม่ได้
ไม่แยกแยะกันเลยนะครับแล้วก็ขับขี่รถมาปาดหน้าทำร้ายร่างกายวัยรุ่นในพื้นที่ก่อน
ค่ะ อืม
จนทางตำรวจก็ได้มาตรวจสอบเหตุแล้วก็สอบถามคนในงานจากนั้นสถานการณ์ก็ได้สงบลงครับ
แต่พอถึงช่วงเวลาสักประมาณ สิบนาฬิกานะคะขณะที่ บ่าวสาวกำลังจะทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือภายในบ้านหลังที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีกลุ่มวัยรุ่นพื้นที่ซึ่งถูกทำร้ายร่างกายก็ขี่รถจักรยานยนต์มาประมาณ สามสี่ คันเพื่อที่จะมาดูลาดเลาจนกระทั่งพบว่าไม่มีตำรวจแล้วนะคะแล้วก็เห็นคู่อรินั้นกำลังนั่งอยู่ในงานแต่งจากนั้นทางนายพุทธิพงศ์ก็ได้พาเพื่อนซึ่งก็ยังไม่ทราบชื่อเลยเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ครับ
Honda รุ่น พี ซี เอ็กซ์ สีแดงไม่ทราบเลขทะเบียนซึ่งสองคนนี้ก็สวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำนะคะลักษณะก็คือรูปร่างค่อนข้างผอมแล้วก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมเสื้อสีดำกางเกงยีนขี่รถมาจอดข้างรถกระบะ ก่อนที่คนที่ซ้อนเนี่ยนะคะจะลงจากรถแล้วใช้อาวุธปืนกระหน่ำเลยนะคะ
อื้อฮือ
ไล่ยิงคนที่เข้ามาร่วมงานซึ่งกำลังนั่งกินโต๊ะจีนคุณ
โอ้
ก็
ใครจะไปคาดคิด
กำลังขี้ผูฉลามอยู่เลยนะคะ
<chuckles> ครับ
ก็ตกใจนะก่อนที่มือยิงเนี่ย
ปล้นขันหมากหรือเปล่า
ไม่
ไม่ใช่ เขม่นกันไง
ถูกก่อนที่มือยิงเนี่ย พอกราดกระสุนแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็วิ่งขึ้นรถไปเลยนะซึ่งมีนายพุทธิพงษ์เนี่ยขี่ไปรับนะคะระหว่างนั้นมีการยิงสวนต่อสู้คนกินโต๊ะจีนเรียกว่าคีบตะเกียบแล้วก็ต้องหลบลูกกระสุนไปมาเป็นพลวันเนี่ยนะคะทำให้นายพุทธิพงษ์และก็คนร้ายทิ้งรถเลยค่ะคราวนี้แล้วก็หลบเข้าไปในบ้านโดยนายพุทธิพงษ์นั้นถูกยิงได้รับบาดเจ็บแล้วก็เลยถูกรุมทำร้ายร่างกายเลยด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
ถูกยิงแล้วก็โดนสกรัมด้วยนะพูดง่ายๆก่อนจะมีพลเมืองดีเนี่ยนำไปส่งโรงพยาบาลทั้งนี้บ่าวสาวก็รู้สึก ช็อกกันนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุวิวาททะเลาะครั้งนี้แม้แต่น้อยด้วยซ้ำนะ
ครับ อืม
เบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าเกิดจากการทะเลาะกันระหว่างกลุ่มวัยรุ่นพื้นที่กับกลุ่มวัยรุ่นที่มาร่วมงานแต่งอ๋อเขาเป็นสองกลุ่มนะ
อืม ครับ
เออนะแล้วจนเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นทั้งนี้นายพุทธิพงษ์นั้นตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินเพราะโดนทั้งกระสุนแล้วก็สหบาทาเนี่ยนะคะ
ครับ
แพทย์ก็กำลังผ่าตัดนำกระสุนออกเนี่ยนะคะทำให้เจ้าหน้าที่นั้นยังไม่สามารถสอบปากคำได้ก็เลยยังไม่ทราบชื่อมือยิงเลยนะคะซึ่งก็จะมีการสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงต่อไปเนี่ยวัยรุ่นเลือดร้อนเนี่ยนะ
เออ ก็ เออ หวังว่าจะปลอดภัยนะ จะได้ซักทอดถูกตัว
อืม
ว่าพาใครหลบหนี พา พาใครมายิง อะไรอย่างงี้นะครับ
แต่เห็นใจสุดก็เบาสาว
<chuckles> เนาะ
งานมงคลเขาก็ดูฤกษ์มาดีแล้วเนาะ
เออ
เออทำไมนะพวกคุณนี่แบบ
มาพังงานมงคลเขา ถ้าจะว่าไปเออ
อืม
ถ้ามาปล้นขันหมากก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้แค่เสื้อช็อปเอง
เออ ต้องไปถามแล้วแหละว่าบ่าวสาวไปดูฤกษ์วันไหนมาจะได้ไม่ไปดูบ้าง <laughs> คือแย่มาก
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้หาคนแต่งด้วย ได้ให้ได้ก่อนนะ
แรงเนาะ
<laughs> แซวเล่นนะครับ แหม อะ